20 บาทก็10 บาทลาบปลาก็ 20
20 บาทก็ 10 บาท อ๋อ
เพราะว่าปลามันเฮ็ดยากซุปเห็ดก็20 อันนี้
อืม
10 บาท บางคนเพิ่นกินน้อย
บาท
เราทำได้ ป๊อบปี้ วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เด้อค่ะเฮาก็จะมาตลาดเช้ากบินอีกเหมือนเดิมค่ะ ตลาดเลียบทางรถไฟมาเบิงมาอุดหนุนยายค่ะ ยายเพิ่นจะเฮ็ดซุปบักมี่ซุปเห็ดลาบปลาเด้อค่ะ ขายเพิ่นจะเฮ็ดขายเตรียมของเตรียมเครื่องมาจากบ้านค่ะ ก็จะมาเฮ็ดขายใส่ถุงให้พี่ให้น้องนะคะ10 บาทเพิ่นก็ขาย20 บาทเพิ่นก็ขายค่ะ เพิ่นว่าซอยเหลือกันในช่วงยุคโควิดระบาดนี่ค่ะ ยายก็ขายบ่แพงนะคะเฮ็ดแซ่บนำค่ะ เพื่อนๆท่านใดผ่านไปผ่านมาแถวตลาดกบินเด้อค่ะเลียบทางรถไฟเป็นตลาดเช้านะคะ แวะมาอุดหนุนยายได้เด้อค่ะ ยายก็จะมีพวกผักหอมผักชีผักอีตูไทยอีตูลาวมาขายนำเด้อค่ะ น้ำยานงยานางจั่งซี้ยายเพิ่นก็มีขายเด้อค่ะ ยายเพิ่นใจดีดีเว้าถูกใจทั้งแจกทั้งแถมเด้อค่ะ แวะมาอุดหนุนได้เด้อค่ะ ยายเพิ่นเป็นคนสู้ชีวิตค่ะเฮ็ดกับข้าวมาขาย
สงวนลิขสิทธิ์กับ
นะคะ ซึ่งยายก็ขายบ่แพงนะคะยายน่ารักมากเลยค่ะ
คนเขาหูว่าขายอยู่นี่มันจะโอกาสมันเยอะกว่าเด้
มาอุดหนุนยายกันได้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จาก
อย่างน้อยคนก็รู้ว่าเราขายของอยู่นี่
การเกษตรค่ะ จากพี่น้องชาวเกษตรเฮา
บางคนปิดโอกาสได้ออเดอร์เลยเด้
ยายก็จะมาขายตั้งแต่ 6 โมงเช้านะคะ ถึง10 โมงเช้าหรือจนกว่าของจะหมดนะคะ ถ้าของหมดก่อนยายก็จะกลับบ้านก่อนนะคะ แวะมาอุดหนุนยายได้เด้อยายจะนั่งขายอยู่นี่ทุกมื้อเลยค่ะ ตลาดเลียบทางรถไฟอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีของเฮานี่เองค่ะ
กะล่างมาแต่บ้าน
ยายขายถุงจักบาทนะ
10 บาทค่ะโควิดซอยเหลือกัน
ซุปบักมี่นี่ไหม อืม
20 บาทก็10 บาทลาบปลาก็ 20
20 บาทก็ 10 บาท อ๋อ
เพราะว่าปลามันเฮ็ดยากซุปเห็ดก็20 อันนี้
อืม
10 บาท บางคนเพิ่นกินน้อย
บาท
จังซี้นะ
อืม อืมอืม
บางทีเพิ่นกินน้อยเพิ่นก็บ่ต้องเฮาบ่ต้องตักหลาย เห็นใจกัน
แม่น
เห็ดหอมแซ่บเฮาปรุงใหม่ๆ
เออ
ข้าวคั่วแม่ใหญ่ก็สิอันนี้มาเองนะ
อืม
สิ ชิมบ่ชิมเบิ่งบ่
บ่ซิมดอกค่ะมันน่าแซ่บอยู่ <laughs> จะได้
อาหารหาหมู่
ซื้อไปฝากแม่อยู่บ้านนะ
ซื้อแม่ แซ่บยายใส่พริกไปเบิดแล้ว ทุกที่จงไว้ลืมไปว่าหั่น
บ่เผ็ดปานใดดอกมั้ง
เออบ่เผ็ดปานใดดอก แต่สิชิม
ผู้เฒ่ากินเผ็ดบ่ค่อยได้เด้อเดี๋ยวนี้
ข้าวเหนียวห่อละ5 บาทค่ะ
จะ
เอานี่ตักใหม่นี่
อ่ะ
เพื่อนอย่าลืมกดติดตาม
เอาซุปเห็ดนำ
เออ
กดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะกดกระดิ่งนำเพื่อจะได้บ่พลาดชมคลิปต่อๆไปค่ะจะได้เป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะคะ
กินแล้ว รวยกินแล้วรวย บ่เข้มก็ไปเติมเอาอะ
สำหรับเพื่อน
นี่มันไล่สดชัดๆ
ฮะ
ไม่ไลฟ์สดค่ะเป็นคลิปเฉย
หยิบ ไล่ไป ช่วยเหลือกันไปข้าวเหนียวเอาบ่นาง
ข้าวเหนียวบ่เอาค่ะ
มา นั่งอยู่ใส่
โอ้นั่งอยู่จันทคามเด้อ
โอ้มาขายของ
บ่หนูว่าซื้อของนี่แหละ แต่ว่ามันบ่ได้ของที่หนูต้องการไง
เอาอย่างไร
สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องแค่นี้เด้อ
หนูว่าละมาเบิ่งผลไม้ที่มันบ่
โอ้
ค่ะแล้ว
ค่อยมี
บ่ทันมา
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เออ
บ่ทันมา
สวัสดีค่ะ
กันมาเด้อ
จ้ะ
หนูคิดว่าเป็นตลาดเช้ามืด
ตลาดเช้าละเนี่ย
<laughs> เป็นตลาดสายหน่อย
เออมากันเรื่อยๆมากันเรื่อยๆ โอ้ข้าวเหนียวไปจิ้มเบิ่ง ยายดิเฮ็ดใส่ถังกระติกมาแล้วก็